ฟาดเข้าไปที่หน้าจออย่างนี้นะครับ ทิ้งลงมาเนี่ยนะครับเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับ Samsung Galaxy Note สิบ ครับ แต่ไม่ได้มารีวิว Note สิบ นะทุกคน เพราะว่าเราจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมที่ใช้งานกับ Galaxy Note สิบ นั่นก็คือกระจก ทรี ดี UV Curve ของทาง Commy นั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าคนที่ซื้อมือถือมาเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะนิยมไปติดพวกฟิล์มกันรอย กระจกกันรอย แต่ว่าตัว Note สิบ เองเนี่ยนะครับหน้าจอเป็น Edge Screen โค้งๆแบบนี้เนี่ยถ้าจะหากระจกกันรอยที่มันติดแล้วมันจบเลย ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับเนี่ย Commy ทรี ดี UV Curve นะครับเป็น Premium Glass นะตัวนี้เป็นกระจกแบบกาวเต็มเป็นแบบ mini set นะครับก็คือจะมีกระจกบวกกาวเท่านั้นไอตัวเนี้ยตัวที่เป็นเหมือนเครื่องอบ ยู วี อันเนี้ยไม่มีนะครับก็อาจจะต้องให้ที่ร้านติดตั้งให้นั่นเองนะสำหรับคนที่อยากติดตั้งกระจก Commy เองนะครับตัวนี้สามารถไปสั่งซื้อตัวเครื่องอบ ยู วี เพิ่มได้นะครับในราคา สามร้อย บาท และก็นี่นะฮะก็คือพระเอกของเราคือเป็น กาวนั่นเองนะครับกาวหนึ่งหลอดเนี่ยใช้สำหรับหน้าจอของ Note สิบ ได้อย่างพอดีเลย วิธีการที่จะติดตั้งเนี่ยมันก็ไม่ยากนะ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ที่ร้านให้ที่ร้านติดให้น่าจะดีที่สุดที่ร้านที่เป็นตัวแทนของทาง Commy นะครับเขาจะมีเครื่องอบ ยู วี อยู่แล้วนะก็จะทำให้กาวมันแห้งคือตัวนี้กาวมันจะเป็นต้องอบ ยู วี นะไม่งั้นมันจะไม่แห้งนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายนิดเดียวนะครับเอากรรไกรตัดเปิดเพื่อจะเปิดหัวของตรงนี้ แล้วก็บิดด้านล่างลงให้เพื่ออากาศมันไหลผ่าน แล้วก็ไปบีบใส่ ตัว สมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูตัว กระจกหลังจากติดตั้งบ้างนะครับ อันนี้คือดูดีๆนะ ผมติดตั้งกระจกมาแล้วนะครับ อาจจะ ดูยากนิดนึง เพราะว่าเอาจริงๆมันถือว่าเป็นกระจกที่บางมากๆ เพียง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรมันจะบางแล้วก็ปิดตรงขอบตรงมุมทั้งสี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็ฟีเจอร์เด่นของเขาเนี่ยก็คือไม่มีจุดๆๆเหมือนกระจกรุ่นก่อนๆใช่ไหมนี่ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็การทัชสกรีนเนี่ยลื่นไหลเลยนะครับ ปัดซ้ายปัดขวาปัดบนปัดล่าง ตอบสนองได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกับที่เราไม่ได้ติดกระจกเลย เรื่องความคงทนแข็งแรงเนี่ยนะครับ ทาง Commy เขาบอกมาเลยว่าสามารถแบบโอ้โหโดนแรงทุบได้ หรือว่าจะไปใส่ในกระเป๋าโดน เหรียญโดนกุญแจขูดโดนอะไรทนได้หมดเลยนะกระจกตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆ แล้วก็ภาพที่ให้เนี่ยนะครับ สีสันก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ลดความสดของจอ AMOLED ของเจ้า Note สิบ เลยแม้แต่น้อยนะครับ กระจก ทรี ดี UV Curve ของทาง Commy เนี่ยนะครับมีทั้ง Note สิบ แล้วก็ Note สิบ Plus นะ ก็ใครใช้รุ่นไหนก็ไปลองหาซื้อกันได้นะครับ พูดถึงคุณสมบัติของกระจก Commy ทรี ดี UV Curve สำหรับ Galaxy Note สิบ ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเข้าสู่การทดสอบกันนะ การทดสอบก็จะมีทั้งการใช้งานทั่วไปแล้วก็เรื่องของความทนทานนะครับ กระจกตัวนี้เนี่ยนะครับ นอกจากที่ภาพที่ผมบอกไปแล้วว่าภาพมันจะแบบโอ้ขึ้นได้แบบคมชัดปกติเลย แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยนะครับจะมีสารเคลือบกันน้ำมาด้วยนะ เวลาที่เราหยดน้ำลงไปบนหน้าจอ หรือว่ามันโดนฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวน้ำจะเป็นเม็ดๆเป็นหยดน้ำวิ่งไปทั่วจอนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้มันทำความสะอาดหน้าจอให้ขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมใช่ไหมตัวนี้เขาบอกมาแล้ว perfect touch and type นะครับ ก็คือพิมพ์ก็แม่น เล่นเกมเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าการที่เล่นเกมบนกระจก Commy ตัวนี้นะ ผมแทบไม่รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่าง มีกระจกกับไม่มีกระจกเลยนะครับ การตอบสนองของหน้าจอยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับ นอกจากการสัมผัสยังแล้วก็การแสดงผลยังเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Galaxy Note สิบเขามีก็คือเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบ Ultrasonic ใช่ไหมครับ อันนี้ก็บอกเลยนะครับว่าติดกระจก ทรี ดี UV Curve แล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างปกติมากๆเลยนะครับ นี่ดูปุ๊บ นี่ไงเห็นไหมการปลดล็อกก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับ แทบไม่มีอะไรแตกต่างจากการไม่ติดกระจกเลย แค่มันปกป้องหน้าจอได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่การทดสอบเรื่องของความทนทานนะครับ ความทนทานของตัวกระจก แล้วก็ความที่มันจะสามารถปกป้องสมาร์ทโฟนของเราได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่า Commy ทรี ดี UV Curve ตัวนี้นะครับ ผมลองทดสอบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไขควงเนี่ยฟาดเข้าไปที่หน้าจออย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะไม่เกิดริ้วรอยแต่อย่างใดนะครับ ก็ผมฟาดค่อนข้างแรงนะ หรือแม้แต่ว่า ทิ้งลงมาเนี่ยนะครับ น้ำหนักก็ไขควงก็เป็นเหล็กอะเนาะ มันก็เป็นโลหะนะครับ เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย หรือผมจะใช้ไขควงแทนจิ้มจิ้มจิ้มไม่เป็นไร หรือจะลองเป็นมีดคัตเตอร์ไปอะไรอย่างนี้ก็ ไม่เกิดริ้วรอยจริงๆนะ ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยระดับ เก้า เอช เนี่ยนะครับ มันก็ถือว่าทนทานมากๆแล้วนะ ในเรื่องของแบบการกันรอยที่จะเกิดขึ้นบนหน้าจอนะครับ คือต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ มันความแข็งแกร่งระดับ เก้า เอช ของมันเนี่ย แต่ถ้าเกิดดูจาก insert ที่ผมจะขึ้นให้ดูเนี่ย จะเห็นว่าความบางของกระจกเนี่ยมันบางมากๆเลยนะครับ feeling การใช้งานเนี่ยแทบไม่ต่างเลยจากการที่ไม่ติดกระจกนะ นอกจากนี้นะครับ การติดกระจกกันรอยมันจะมีปัญหามาอย่างหนึ่งก็คือ กระจกที่ติดเนี่ยมันมักจะเวลาใส่เคสเนี่ยใส่เคสบางตัวใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เคสขอบของเคสเนี่ยก็จะกินที่ตัวกระจก แต่ว่าไม่ใช่กับตัว Commy ทรี ดี UV Curve ตัวนี้นะครับ นี่ผมทดสอบ ใส่เคสยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใส่กับเคสยี่ห้อนี้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับเนี่ย ปาใส่แล้วก็ไม่มีการว่าเออจะมาตัวเคสจะมาดันกระจกไม่มีเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆของ Commy เขานะครับ ในเมื่อเป็นกระจกกันรอยที่ออกแบบมาสำหรับ Galaxy Note สิบ แล้วเนี่ยนะครับ การทดสอบจะข้ามไปไม่ได้เลยก็คือการทดสอบร่วมกับปากกา S Pen นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ผมจะลองเขียนให้ดูนะว่า พอติดกระจกกันรอย ทรี ดี UV Curve ตัวนี้แล้วเนี่ยมันยังจะเขียนได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็เนี่ยปากกาของเขานะครับ เขียนเลยนี่ทดสอบ กระจกโอ้ลายมือสุดยอดมากๆ Commy เนี่ยเห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ ก็คือตัวปากกายังตอบสนองได้ดีเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะ คนที่จะติดกระจกกันรอยยี่ห้อนี้นะครับ ใช้งานกับ S Pen ได้สบายๆเลย ภาพรวมสำหรับกระจก Commy ทรี ดี UV Curve สำหรับ Galaxy Note สิบ แล้วก็ Galaxy Note สิบ Plus นะครับ ส่วนตัวผมนะ แนะนำสำหรับคนที่ใช้ Samsung Galaxy Note สิบ เลยนะครับ ว่าถ้าอยากได้กระจกกันรอยที่ กันรอยขีดข่วนได้จริงนะครับ แล้วก็ติดตั้งไม่ยากนะ มีขนาดบาง แล้วก็สัมผัสหน้าจอเนี้ยไม่ต่างจากตอนที่ไม่ได้ติดกระจกเลยเนี่ยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะ Commy ทรี ดี UV Curve นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าย้ำอีกทีนึงนะ ชุดที่ผมได้มารีวิวเนี่ยมันเป็น mini set นะครับ มันจะไม่มีตัวอบ ยู วี ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไปให้ที่ร้านติดตั้งให้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าไม่สะดวกให้ร้านติดตั้งให้นะครับ สามารถสั่งซื้อกระจกพร้อมกับสั่งซื้อเครื่องอบ ยู วี มาได้นะครับ เครื่องอบ ยู วี เนี่ยส่วนราคาอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ มาติดตั้งเองที่บ้านได้เช่นเดียวกัน ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถใส่เคสที่เป็นเคสสำหรับ กันกระแทกได้สบายๆเลย อันนี้ก็โดยที่มันไม่ได้กินฟิล์มเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ครบเครื่องแล้วก็ราคาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ